ส่งให้
โอ้มาส่งมื้อนี้
60 แผ่น
ไม่เชื่อวัน60
600
600 60 แผ่นบ่พอดอกเนาะ
ใกล้กันเลยว่า60 แผ่นสิพอว่าขังนี่เนาะ600เธอบ่ได้30 ล้านบ่
หากเพิ่นสิมาส่งมื้อนี้บ่
ส่งมื้อนี้แล้วก็
โอ้
ส่งมื้อนี้ก็ไปเอาที่
ตอนนี้ขาดกระเบื้อง
โอ้ผู้สาวสาวน้อยไปซื้อน้ำเนาะปุดอ้าวมาเฮานี่เบิดน้ำมันบ่เลย <laughs> ก็ทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะพอๆกับสว่างอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพอๆกับสว่างตอนนี้ก็อยู่บ้านดงมักยางอีกคือเก่าเนาะรถบ่มีน้ำมันบ่
ได้บ่
บ่ทาแปลงเป็นอยู่บ่
ติดอย่างงี้ก็อย่างงี้
ถ้าไม่สร้างเพิ่นไปถามสร้างผู้ชายอย่างนี้บัดนี้ผู้มาถ่ายวัดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้องกันอีกก่อนบัดนี้เนาะหลังจากที่ว่าถ่ายเฮือนสาวแตวแล้ว ก็มาถ่ายวัดอีกเนาะน้องสีไซไปเด่นเลย
ลมเย็นนะแม่เนาะเย็นคักดี
เย็นสบายชาวนา
เออน้องปลาแพงกันตัวห้องตัวบนน่ะเนาะกระโดด
เพิ่นก็ยายโค้งหลังคาแล้วเนาะ
ติดดวงลูกเด็กบ่
ตามระดับ
เออ
วันนี้ก็คุ้ม
เออติงไหม
ก็ยังดีที่ว่ามีห่มไม้ห่มตอกเนาะพอได้ให้สร้างเพิ่นนั่งสุนนั่งเซาพี่น้องเอ้ยสั้นเนี่ยป้าตัวแดดฮ้อนขนาดถ้าว่าเฮาสิไปส้นอยู่ศาลากะ ฮ้อนคือเก่าพี่น้องเอ้ยถ้าว่าอยู่ใต้ห่มไม้นั่น
นี่
เสียนเย็นแน่
นั่นพอ
เนี่ยสิบ่ตะบ่บ่แน่กันพอเล่นถึงละอาจบ่ดองดองเนาะดองดองจะระเบียไป
เออดัง
เดี๋ยวโผนะ
จ้ากบนะบ่
แรง ครับแรงครับแรง
ออนทอดเจอปลาเราออนที่นะก็สิไป
ถ้าผัวในบ้านเพิ่น เสร็จอย่างนี้บัดนี้
เจ็บแข้งเจ็บขาแล้ว
เจ็บแข้งเจ็บขา
เออนี่จองสิ
ขึ้นสูงบ่ได้แล้วบัดนี้เนาะ
ได้กัน
เห็นว่า
มาบ่ครบบ่เหมือนคนหน่อยแต่พอ
เห็นว่าปีแข้งปั้น
เฮ็ดหลายมือเติบเลยเนาะพ่อเนาะ
แดดขนาดเนาะขึ้นหลังคา
ไวอยู่เนาะ ใกล้เด้เนาะ
แต่เมื่อยเนาะฮ้อนอุบอ้าวแบบนี้ขึ้นสูง
มุงหลังคาเข้าไปนี่ก็มุงกับเพื่อนกับจักบ่พอ
มันก็เมือง
เบิ่งเห็นจะจ้อยเนาะกลับไปในนี่ก็
ก็เมืองก็ชื่อแหละ
มา
ไปคิดว่ามันไม่มีไฟส่งให้
โอมาส่งมื้อนี้
60แผ่น
เที่ยววัน60
600
600
เอาไป
60แผ่นบ่พอดอกเนาะ
ใกล้กันเลยว่ามัน60แผ่นสิพอว่าขังนี่เนาะ600เธอบ่ได้30ล้านบ่
หาเพิ่นสิมาส่งมื้อนี้บ่
ส่งมานี่แล้วก็
โอ้
ส่งมานี่ก็ไปเอาที่จังหวัด
โอ้ตอนนี้ยังขาดกระเบื้องที่
เขาเบื้อง
น้ำร้อนอยู่บ่น่ะกาแฟเฮาอัน พอดีสามคนสามช่องพอดี
น้ำฮ้อนนี่บ่
อ้าว
ต้ม
เบอร์รี่ผู้ใดซองติดถุงมา
ถ้ามีใครแต่ต้นไม้
ภายในต้นมะเงี้ยวเนาะ
อืม
เสียดายแต่เพิ่นตัดมันออก
ภายในเนาะหมอน้ำร้อนก็บ่ยากเสียบมาโลด
ใช่ก็มีสูตร
เรื่องเขาด้วนคอนครับเย็นครับของม่วงครับ
ผู้ม่วงผู้เนาะ
ครับก็สิ
งามออกไฟแบบนี้นี่เต็มได้จังหน่อยตรงนี้เนาะ
โอ้ยเพิ่นก็บักทิมมัน
เรื่องครอบเรื่องคมกว่า
ผักเนาะ
บ้านถิ่มสีได้เนาะพ่อเนาะ
ว่าก็มันบอกไว้มันงำอย่าทับมีคนนั้น
โอ้บ่ทับบ่ฮักดอกว่าเนาะ
วัดอันนี้เพิ่นปลูกต้นโพเนาะพ่อเนาะเพราะว่าไปวัดอื่นที่มีต้นโพอันนี้คือปลูกต้นโพ
บุกมัน เยอะปุกอะไรว่าตายที่เป็นอะไรมันก็เกิด
ผู้เลยตาย
พยายามมาถวายตอนนั้นบุกคันได้
ต้องมาถวายเด้ ปูตาย
ต้น ต้นมันก็เชื่อมาปุก
ยันบ่ได้ฮอดมัน
ใหญ่ใหญ่แต่ว่า
คือมีแล้วแต่มันตายเป็นมันยังไปจับมันเลย
โอ้ก็อยากได้อยู่แต่มันตายบ่พ่อ
เชื่อมาถวายปุกกระตุกโปยมาแล้วแต่มันตาย
มาถามว่าปลูกซื้อเด้อบัดนี้เด้อเจ้าว่าต้นโพหลายมาปลูก
เอาต้นใหญ่ๆเนาะตรงนั้นเนาะ
ได้เกือบโอ้โหเริ่มใหญ่แล้วของเงียวเนาะ
นะเนาะ โอ้ตัวพอดีแล้วก็ประมาณนี้ โอ้
เบิ่งบ่ทาหัวหน้า
เออเอาโลดมื้อนี้วันจันทร์เด้อมื้อนี้เบิ่งเอา
โอ้เนาะ
เห็นนาคบ่
จับขึ้นเบิ่ง
โอ้เห็นหัวนาคที่ว่าเพิ่นเสียขึ้นมุงหลังคาพุ่นแหละเนาะบนปลายสูงพุ่นแหละ
แต่ดินชื่อ
โอ้
เพิ่นเต็มแล้วก็จัง
อันนี้นี่เอาดีบ่หรือว่า
เฮ็ดเป็นแม่พิมพ์ก่อน
เอาเลยเลย
แต่ว่าต้องย้อมสีเนาะ
ใช้ชีนะบ่ใช้ชีมันเปื่อยแล้วครับผม
ยากไว้เฮ็ดวัดนี่เนาะมันขั้นตอน
เออคันไปเอาล่างมันอยู่ตรงเห็นมัน
ถ้าว่าวัดนี่ก็ต้องมีนาคเนาะถ้าว่าบ่มีนาคนี่ก็สิบ่ได้เนาะเพราะว่าแนว
นี่ก็
เพิ่น
แตกหมดแล้วเดี๋ยวจำแล้วก็คือ
ทางพ่อว่าเป็นคนแต้มนี่
ยังชีไปใส่ชีรูปร่างเขา
มันใส่บัดแล้วนี่ก็ใส่นี่ก็คือได้นี่เนาะ
หรือแต่เป็นว่าหรือแต่แบบ
แต้มนาคบัดมีกุ้งนำบัดนี่เฮ้อ บ่แม่นเจ้าอาวาสเพิ่นให้เลขบ่
ใช้ยาที่คือกันหมด
กุ้งกับหยังเพิ่นให้นี่เบิ่งก่อน ทางแม่ช่างเพิ่นมาถามหยังกินนี่
ถ้ามีให้คอยไป
อันใหญ่ใหญ่บานมะกบบ่
เออ
เออ
ก็ได้
เฮ้ห่อนเลย
ไว้เนาะหมอ
โอ้เด้อ
จ้า เนาะทางสาวบุญเพิ่นก็
เจ้ากลับมายังบ่ทาคือว่าสิไป
บุญกันนาเพิ่นก็มาแล้วเนาะเพิ่นก็มาเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะ
ตั้งเช่ายังบ่แล้วยัง3 4
โอ้ยตั้งเช่า บาง
ทั้งผัวในบ้านนี่ก็เฮ็ดโรงเรียนเพิ่นก็เฮ็ดแต่เริ่มเฮ็ดจนว่าจบงานเพิ่นก็เนาะ
บางลานออกแล้วแล้วไปแล้วลานแตกก่อน ยังไปคมครับบางก่อน ลงไปทางไม้
เนี่ย ระวัง
เนาะ พุทธเนาะ
นี่เรียกเขาว่าพันผ้าพระบาท ผ้าที่แทนนี่ บาทในพันไม่ได้ตัดไปได้
ใส่หัวจอมเนาะ
มันก็เริ่มนี่
เป็นมันพวกกระเบื้องอย่างกับทางไม่เกี่ยวประเด็นนะพอเนาะ เพื่อสิเป็นกุฏิเพื่อสิเป็นกุฏิเนาะ
โอ้
โอ้ยง่าย
ยากขนาดเนาะ
แปดมือมือลงมา
ยากเลยเพื่อน
เพิ่นสิเฮ็ดนาคเนาะ
แปดมือว่ะ
บ่ได้
โอ้พอเฮ็ดมาแก
นี่เพิ่นวาดไว้แล้ว
ฮอดเดือนบ่ได้เพิ่นสิแล้วเนาะพอเนาะบ่ง่ายเนาะ
บ่ดอกกันดอกเบื้องมาเลยก็มุ่งแล้วเลยแหละ
โอ้ ก็เขาก็ว่า
บ่ฮอดบ่พอ
ฮอดนี่มันเป็นคนเลยได้วิลายอย่าง
ขาด ไล่ขาด
แต่ว่าคันมุ่งหลังมันบ่ฮอดคันว่าได้มุ่งหลังคา
ต้องมีมูลแบบ ตายออกมาผมแล้วบัดนี้เนาะ
เออ คือเคยไปเลยหรือมือแล้วดองเนี้ยตรงนี้จะ
อืม
แต่ว่าก็บ่แม่นเฮือนสร้างเองให้อยู่เนาะยังว่าให้ลูกเมียไปแล้วก็มาคันเฮือนตัวเองโอ้ยเนาะ
อืม
เดือนสี่เลยเนาะว่าสิ
ให้เกิดหลายมื้อ
เขาความชายชายเขาเรียกเขางานยังบ่ได้
เป็นขึ้นเฮือนใหม่หรือว่าสิเป็นงานแต่ง
แต่ฉันบ่ได้ไปของเขา ก็เป็นเฉพาะใครแล้วกันบ่ได้มันได้เป็นเรื่องรักแต่ว่าเขาขาดมาเลย
ค่ะต้องเอาผ้าขาวๆเนาะ
มีน่ะเนาะมีเครื่องอุปกรณ์แบบ ป่าแล้วเนาะ
โอ้นั่นแล้วไปแล้วก็มี
ง่ายจัง
มันไม่เยอะไปมาจากไอ้ไปพอข้างนี่ชื่อ
มันใช้ผ้ามันง่าย
ได้เขาไปนำนั่นนะ ตอนนี้ของเขาไปก็มีเครื่องกับความปลาไทย
จะเอาจานปาดเอาได้เลย
อุปกรณ์คอยเฮ็ดนั่นเอาเนาะ
แต่ นี่ออก
ต้องมาได้ครบทางเทิงทางดุมเนาะ ตามขั้นตอนเด้อ
แต่เพิ่นเฮ็ดข้าวตะกี้เพิ่นก็ยังใส่ผ้าเพิ่นยังแล้วศาลาหลังบักใหญ่ยังแล้ว
ตะกี้เพิ่นเอาเล็กชิวได้เจาะเนาะพอเนาะเล็กชิว
เออ
แต่ว่า
ไม้นี่ก็บ่ได้เอาได้ไม้ยางไม้แข็งๆบ่
สมัยก่อนนี้เพิ่นเอาไม้เนาะเฮ็ดมุงหลังคาคักคือหยังนี่
บ่ทาเกิดแต่เฮิงซั่นอันนี้
ฮะ
เกิดแต่เฮิงอันนี้เจ้า
โอ้
โอ้โห
ไปก็เป็นธรรมดาเนาะ
เฮือนโบราณน่ะคักเอาพอที่ว่าเจาะเอาแป้นเฮ็ดหลังคาเนาะแม่นแหละมันก็เย็นดิ
แต่ก่อนเอาเราชา
อยู่
ชาปีคือหลักหนึ่ง
อยู่ในบ้านนี่ยังอยู่บ่พอไม้ที่อันเพิ่นเอาไม้เฮ็ดเป็นหลังคา มันซ้อนๆขึ้นนะ มีอยู่บ่
ดูมี
คือสุมี
เบิดแล้วเนาะ
เพิ่นเอาเนาะ
แต่ก่อนนี่เพิ่นมาหาซื้อได้บ่ค่ะแบบว่าก้าวเบิดยุคแล้วเพิ่นมาหาซื้อ
มันแล้ว
แปด
แป้น
แปดผ้า
คืออยู่เฮือนไม่สร้างนั่นเด้เนาะเพิ่นม้างออกแล้วเพิ่นของไว้ใน
เป็นฝาเป็นมุ่ง
คักแท้
ใต้ตารางเพิ่นนะ
เขาชื่อไปหมดแล้วตอนนั้น
ฝนตกมันก็บ่ได้ยินเสียงเลย
เขามาชื่อเลยแปะ
มาชื่อกับเปลี่ยนเอาเอาสองชื่อมาเปลี่ยนเอา
เบิ่งคิดว่าเพิ่นเอาสังกะสีมาเปลี่ยนเอาแน่บ่ค่ะ
ของเปลี่ยนเอา
เนาะ มันหนาไหนมันบ่ได้เห็นง่ายไหน
น้ามันเย็นแน่มันเย็น
คักเนาะเพิ่นจนเอาสังกะสี
เพื่อข้าวมันพอ
ราคาแพงมาเปลี่ยนเอาใหม่
เขาเดี๋ยวมันเย็นมันยัง เดี๋ยวเขาได้เขาเปลี่ยนเนาะที่จะที่ให้ก็เอาแฟนมุ่งให้เขา จุบเงินหลักหนึ่งก็เอาเลยสองที่ให้
อืม แต่ว่ามุงมันก็บ่ได้หัวซำหยาได้เนาะใหม่
บอกแล้ว ทางเย็นทางนาทางเย็นทางนั้นนาทางเย็น
เดือนห้านี่ก็เย็นดีจ้อยเลยเนาะ สังกะสีเฮาปัด ฮ้อนบัดลมพัดมาแห้งเอาตืม
แม่งนั่นติ
อืม
ก็มีพัดก็ว่ามีพัดลมมาตีมาจะยำยกแล้วมันแดดเนาะ ที่พัดลมก็ยังมันทอดพอทอดคือโฮมเข้าไปมันเย็นกว่า
เออ
เออเราก็ไม่เชื่อ
<laughs> ทางพ่อตู้พุ่นว่าพัดลมยังบ่เย็นจำห่มไม้
จะจำลมพัดทำไม
มันได้สิช้ำธรรมชาติเนาะธรรมชาตินี่ดีที่สุดเลยธรรมชาตินี่
คืนห้อนไหมคืน ตัดต้นไม้พวกไม้คืนห้อนไหม
กล้องก็จังแม่นว่าย้อนแสงพี่น้องเอ้ย มัว บ่มัวก็มืดเนาะ
ข่อยบ่ได้ฮู้ได้ว่า
หลังใหญ่พอสมควรพี่น้องเอ้ย กระเบื้อง60แผ่นเพิ่นว่า ทางพ่อสร้างอีกคนหนึ่งเพิ่นว่าผิดเนาะว่า60แผ่นเนาะ600แผ่น ทางผู้ใหญ่ทางบ่าวเตียงทองเนาะ เพิ่นก็ได้สร้างวัดบ้านดงหมักยาง บ้านสาวแตวนี่แหละเนาะบ่ว่าสิเป็นโรงเรียนบ่ว่าสิเป็น วัดเนาะ ไปเลาะเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า กระเบื้องอาจสิมามื้อนี้เนาะมาแล้วก็สิขึ้นมุงรถเพิ่นว่า มาเบิ่งใกล้แห้งใหญ่เนาะตึงอยู่
ปล่อยคูณปล่อยคูณทางนี่ ปล่อยคูณปล่อยอันนี้ มือกระแส ครึ่งเนาะอันนี้ สร้างให้เห็ดอันนี้ โอ้ บ่ธรรมดาเลย
มื้อนั้นทางพ่อสร้างเพิ่นว่าอันที่ว่าเทคานนี่เป็น ฝีมือของผัวในบ้านเนาะ ขึ้นไปเท ข่อยนอนอยู่กับป้องห่มหมู่อันใต้ห่มห่วงผู้มาแล้วนอนขลออยู่ บ่าวเสียงนากับบ่าวอันอุ บ่าวคำอุตุมพรบ่เนาะเพิ่นมาดอกคือสิเมื่อยพุ่น ยังดีที่ว่ามีต้นไม้ต้นตอกหลายเนาะพอได้ชนห่มชนเงา เออสว่างก็ลืมเบิ่งเนาะบ้าน ดงบางอย่างเพิ่นบ่มีซิมเนาะ มีแต่บอนเฮือนยาคูนอน เนาะบ่าวทา ข่อยก็มาหลายมื้อแล้วก็บ่ได้สังเกตเบิ่งบ้านเพิ่นบ่มีซิมคือบ้านเฮาเนาะ ซิมแปลว่าโบสถ์เนาะพี่น้องเนาะ ตามที่สว่างเคยได้ยินมาจักแม่นบ่แม่นเนาะ เพิ่นว่าถ้าว่าวัดใดบ่มีสิมบ่มีโบสถ์เนาะ สิยาคูสิบ่อยากอยู่ดีมีแฮง เพิ่นว่า ก็สิบ่มีคนอยากบวช บ่มีคนแก่นว่าซั่น ถ้าว่าวัดใดเพิ่นมีโบสถ์เนาะ สิยาคูก็สิอยากอยู่ดีมีแฮงแน่เนาะ อันนี้ก็สว่างกับเว้าตามเพิ่นเล่าให้ฟังพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าสว่างอันเว้าเองเด้อเนาะ <laughs> ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย เอานะ สำหรับคลิปนี้สว่างก็สิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ขอบบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปของสว่างและก็บ่ข้ามโฆษณานำเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อ พบพ้อกันในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี